ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะเก่งบนโลกออนไลน์
ขายของบน Facebook ไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ
อยากจะทำ YouTube จะเริ่มต้นยังไง
การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ของคุณตอนนี้ No Name อยู่หรือเปล่าคะ
โพสต์เท่าไหร่ก็ไม่สามารถสร้างรายได้สักทีหนึ่ง
ยิง ad มากี่ทีก็ไม่ปัง
เปลี่ยนผู้ติดตามอย่างไรให้สร้างรายได้
ปิดการขายยังไงให้มัดใจลูกค้า
พบกับคอร์สนี้ค่ะ
สิบหก สูตรเด็ดดูดเงินบนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพค่ะ พาคุณทำจับมือคุณทำตั้งแต่เริ่มต้นพื้นฐาน
จะมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับกับพวกเรานะคะ ที่ปิดการขายยังไงให้มัดใจลูกค้า
สร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ บนแพลตฟอร์ม Facebook
เทคนิคการสร้างหน้าร้านขายดีค่ะ เทคนิคทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกับคุณ และสร้างคอนเทนต์อย่างไรให้ขายแบบปังๆง่ายๆ
วิธีการคิดคอนเทนต์ให้ ad คุณปัง ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอเป็นอย่างไร
เราจะใช้เทคนิคสร้างตัวตนบน TikTok ให้ดัง แล้วขยายฐานแฟนไปยังแพลตฟอร์มอื่น
บนแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะครูปูเป้มีผู้ติดตามเพียงหลักพันค่ะ แต่สามารถสร้างรายได้หกหลัก
ทุกคำถามที่คุณอยากรู้ ผมมีคำตอบให้ในคอร์ส สิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์นะครับ
ไม่ได้พูดให้คุณเชื่อค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณพลาดคอร์สนี้ ถือว่าคุณทิ้งเงินไปแบบง่าย ๆ ค่ะ
และในการเรียนนะคะครูจับมือสอนนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นการใช้งานโซเชียลก็จะมี TikTok Facebook นะคะ YouTube และสอนยิง ad มีสอนการปิดการขายขั้นเทพให้ด้วยนะคะ โคตรคุ้มมากบอกเลยนะคะ
ออยนะคะ ก็ได้รู้วิธีนะคะ การเพิ่มยอดคนในช่องทาง TikTok ให้เพิ่มมากขึ้นยังมีคลาสในส่วนของการสร้างช่อง YouTube ตั้งแต่เบื้องต้นให้เราเลยทีเดียว ไม่พอนะคะ ได้เรียนในส่วนของ Facebook ค่ะ การสร้างรายได้บนช่องทาง Facebook การยิง ad เบื้องต้นมันง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ เพียงแค่เราค่ะเข้ามาเรียนในคอร์สคอร์สนี้ค่ะ
คุ้มสุดๆค่ะ ที่สำคัญที่สุดเป็นคนที่ไม่รู้โซเชียลค่ะ แต่วันนี้ที่สุดเริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลงทำให้เราเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะขอบคุณมากๆค่ะสอนดีมากนะคะ ละเอียดมาก
อะไรที่เราไม่ได้เคยรู้เราก็ได้รู้นะคะแม้กระทั่งแอปการแต่งภาพนะคะตัดต่อวิดีโอบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ
บอกเลยนะคะว่าโคตรดีมากเพราะทำให้เรารู้ว่าเราจะสร้างตัวตนบนโซเชียลอื่นยังไงนะคะ นอกจาก Facebook ค่ะ จะสร้างตัวตนบน TikTok ยังไง อัดคลิปวิดีโอลง YouTube ยังไง ใช้แอปพลิเคชันไหนในการตัดต่อคลิปวิดีโอ คนสามารถที่จะจบคอร์สแล้วเอาออกมาใช้งานได้เลยนะคะ คือมันเป็นคอร์สที่แบบสุดยอดจริง ๆนะคะ
ความรู้บนโลกออนไลน์ที่เราไม่รู้ พอได้มาเรียนคอร์สนี้ครูผู้สอนสอนลึกซึ้งมากคือลึกมากจนแบบเออเราไม่รู้ว่าเออมันอย่างนี้มันมีด้วยเหรอ อย่างนี้มันทำได้ด้วยเหรอ หรือว่าปัญหาที่เราเคยเจอมาก่อน แล้วเราไม่รู้ว่าทำยังไงต่อ ค้นหาเองก็ไม่เจอ แต่ครั้งนี้ได้คำตอบ คือมันไปทุกโซเชียลนะคะ ได้ทุกโซเชียลเลยนะคะ ทุกช่องทางคุณได้หมด คุ้มมากรับประกันเลยค่ะ
โค้ชใหม่เป็นคนหนึ่งที่ตัดต่อไม่เป็น ไม่เก่งไอทีค่ะ แต่โค้ชใหม่ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เขาสอนละเอียด สอนดีมากๆ เข้าใจง่ายมาก สอนด้วยประสบการณ์ของครูแต่ละท่านเลยนะคะ
รับประกันว่าคุณเรียนเสร็จ คุณจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์อย่างมืออาชีพค่ะทุกคน ไม่ว่าคุณจะไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยก็ตามแต่ไม่ว่าจะโซเชียลไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะ คุณจะสามารถดัดแปลงและใช้มันได้ทุกโซเชียลของคุณ ลองดูนะคะทุกคนแนะนำเลยค่ะ
เรียนรู้คอร์สนี้จากคนที่ทำไม่เป็นเลยก็จะเป็นทันทีในการที่ผู้นำทั้งสี่วันมาสอนขายสินค้ายังไงรีวิวยังไงโพสต์ยังไง จากไม่เป็นก็เหมือนจับมือเราเป็นจับมือเราทำ
ควรเรียนคอร์สนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ บางครั้งค่ะครูตอสเองค่ะ เป็นคนหนึ่งที่สร้างตัวตนบนโลก Facebook มาหนึ่งปีแล้ว แต่บางทีเราไม่ได้รู้เทคนิคในการที่ทำแล้วมันได้รายได้ การทำ YouTube ค่ะครูตอสได้เยอะมากค่ะทำหน้าโปรไฟล์แบบไหนที่ให้เราติดตลาดเหมือนโลก TikTok เหมือนกัน ทุกคนไปเล่น TikTok แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะหารายได้อะไรเพิ่มจาก TikTok ควรเรียนค่ะ ถ้าอยากเริ่มต้นบนโลกออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไร